สวัสดีค่ะ อานาปานสติคลิปที่สี่ค่ะ หลักการทำสมาธิ ทุกอย่างนะคะ การทำสมาธิหรืออธิจิตตสิกขานั้น เพื่อให้ จิตนะคะ รู้อารมณ์เดียว หลักก็คือเพื่อให้จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวค่ะ ตอนนี้เรามาให้จิตตั้งมั่นที่ลมหายใจ เรียกว่าอานาปานสติ หลักการคืออย่าให้ลมหายไปนะคะ อย่าให้จิตไปรู้เรื่องอื่นค่ะ แต่ถ้าเขาแวบวับออกไปนะคะ ให้ดึงจิตมาที่นี่ค่ะ รู้ลมหายใจตามความเป็นจริง ทำยากใช่ไหมคะ ทำยากเพราะจิตเขาเหมือนลิง ในพระไตรปิฎกบอกจิตเหมือนลิง ชอบ เกาะนู่นรู้นั่นรู้นี่เปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาฝึกให้รู้ลมหายใจ เราก็ หายใจไปตามปกติค่ะ ทำยากนะคะ จะให้จิตรู้เฉพาะลมหายใจ แล้วในพระไตรปิฎกสอนว่าต้องตั้งจิตไว้ที่ปลายจมูกตรงนี้หรือเหนือริมฝีปากนิดนึง เพราะมันเป็นจุดที่ลมกระทบ นี่คือหลักการเจริญสมาธินะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆ มันคิดเรื่องอื่นก็พอรู้สึกตัวก็กลับมาอยู่ที่ลมหายใจค่ะ บางคนทำแล้วไปรู้สวรรค์รู้นรกนะคะ รู้นั่นรู้นี่ลืมลมไปเลยค่ะ ลมหายนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าฟังปริยัติมาดีต้องกลับมาที่ลมหายใจ เพราะหลักการก็คือ เราต้องรู้จักสมถนิมิตอารมณ์ ในพระไตรปิฎกสอนทั้งหมด สี่สิบ กรรมฐาน หนึ่งในนั้นคืออานาปานสติ ลมหายใจเข้าออกตามปกติ ให้ รู้ลมหายใจไปเรื่อยๆ ตามความต้องการว่าเราจะนั่งกี่นาทีนะคะ เราจะทำสักระยะเวลาเท่าไหร่ มันยากใช่ไหมคะ มันไม่ค่อยยอมหรอกค่ะ ขนาดให้ไปฟังพระไตรปิฎกให้เข้าใจก่อน ยังไม่ไปกันเลยนะคะ แต่ชอบทำสมาธิ อยากให้มีคนมาสอน อยากทำทันที อยากได้ผลนะคะ แต่ อย่างที่บอกนะคะ เราต้องตั้งวัตถุประสงค์ก่อนว่าเราทำอานาปานสติเพื่อวิวัตตะ เพื่อการออกจากสังสารวัฏเท่านั้น ทรงให้ทำสมาธิเพื่อจะเจริญวิปัสสนาต่อไปนะคะ อันนี้เป็นจบคลิป